ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการตำรวจพบประชาชนในช่วงสุดท้ายนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมก็ยังคงพูดคุยกับท่านพลตำรวจโทสุรพงษ์เขมะสิงคินะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ก็เกี่ยวกับนโยบายและก็การมอบหมายงานกับให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเกี่ยวกับการดูแลทุกสุขพ่อแม่พี่น้องประชาชนแถวตะเข็บชายแดนของเรานะครับแล้วก็ที่นั่นนะครับ มีขบวนการขนยาเสพติดตำรวจตระเวนชายแดนก็มีหน้าที่ในการที่จะป้องกันไม่ให้ยาเสพติดอะไรต่างๆเล็ดลอดเข้ามาในประเทศไทยแต่ถ้าหากว่าเกิดมีตำรวจที่ นอกลู่นอกทางตรงนี้นะครับท่านผู้บัญชาการจะมีมาตรการยังไงในการกำจัดตำรวจเหล่านั้นครับ ครับท่านผู้บัญชาการครับ
ครับเราก็สองมาตรการครับหนึ่งต้องปลูกฝังให้เป็นคนดีก่อน
ครับ ครับ
ครับสองถ้าปลูกฝังให้เป็นคนดีแล้วยังมีบางคนที่หลบเล็ดลอดไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่ถูกต้อง
ครับ
รังแกข่มเหงประชาชนเนี่ยก็เป็นมาตรการที่เราจะต้อง ดำเนินการลงโทษนะครับ
ครับ
เราก็อาศัย ความมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
ครับ
ถ้ามีเบาะแสหรือว่าไม่ได้รับการบริการที่ดีก็แจ้งให้หน่วยตำรวจตระเวนชายแดนที่ท่านทราบหรือที่ใกล้เคียง
ครับ
นะครับกับที่ท่านอยู่ได้รับทราบ และเราก็มีการดำเนินการภายใน เราก็จะมี ส่วนส่วนของตำรวจตระเวนชายแดนที่เป็นส่วนจเร
ครับ
รับผิดชอบงานจเรนะครับ
อืม
ที่ ทั้งปลูกฝังทั้งตรวจสอบเรื่องระเบียบวินัยของตำรวจ
ครับ
ถ้าปรากฏว่าตำรวจมีมูลความผิดในเรื่องของ ผิดวินัยก็จะมีฝ่ายกฎหมายฝ่ายฝ่ายวินัยและกฎหมาย
ครับ
นะครับของเราเนี่ยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ลงโทษตามโทษานุโทษนะครับ
ครับ
แต่ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบเลยว่า เราเนี่ยให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนมากถ้ามีตำรวจตระเวนชายแดนทำอะไรไม่ถูกต้องเหมาะสมเราพร้อมที่จะแก้ไขทุกอย่างและหาก ทำให้ท่านได้รับความเดือดร้อนหรือสังคมได้รับความเดือดร้อนจน หน้าที่จะต้องได้รับโทษ เราก็จะไม่ปกป้องครับเราก็จะลงโทษเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างของตำรวจของเราโดยทั่วไปครับ
ครับผม ตรงนี้นอกจาก ที่เราไป ทำงานอยู่ในตามแนวชายแดนแล้วเนี่ยแน่นอนครับ การทำงานตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆเพราะว่ามันมี กลุ่มเผ่านะครับหลายๆฝ่ายด้วยกันตรงนี้ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ย มีการแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนอย่างนั้นนะตรงแถวนั้นนะครับตรงนั้นเนี่ยยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นต้องทำให้ประชาชนชอบ
ครับ
ชอบชอบก่อนนะครับคือชอบก็คือ รู้จักว่าตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยมีหน้าที่อะไรสร้างคุณประโยชน์อย่างไร พบตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจตระเวนชายแดนก็ต้องแต่งกายมีบุคลิกภาพที่ดี
ครับ
เห็นแล้วก็รู้สึกชอบนะครับ พอขั้นต่อไปก็คือ ต้องไปติดต่อเข้าถึงเขา
ครับ
นะครับยังประโยชน์ให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นคำแนะนำที่ดีหรือว่าการพัฒนาช่วยเหลือเขา
ครับ
ในบางประการเช่นการพัฒนาความเป็นอยู่พัฒนาสภาพแวดล้อมในหมู่บ้าน
ครับ
ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเชื่อถือ
ครับ
พอชอบเชื่อถือแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ก็จะพัฒนาไปสู่ความเชื่อถือศรัทธาตำรวจตระเวนชายแดน เมื่อเชื่อถือศรัทธาตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเมื่อพูดอะไรแล้วประชาชนก็จะไว้วางใจและให้ความร่วมมือ
ครับ
โดยตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะ สามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยมาสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของเราได้นะครับ
ครับ ที่ผ่านมานี่มีการนำโครงการอะไรลงไปเพื่อที่จะมีการร่วมมือกับประชาชนบ้างไหมครับ
อ๋อมีมีหลายโครงการนะครับ
ครับ
หนึ่งโครงการที่ ที่เป็นหลักใหญ่ก็คือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดโรงเรียนทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ตามตะเข็บแนวชายแดนในพื้นที่ที่ตำรวจตระเวนชายแดนปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ
มีครูตำรวจตระเวนชายแดนเป็นครูผู้สอน
ครับ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในโรงเรียนเนี่ยนอกจากสอนให้เด็กมีความรู้ ในลักษณะของโรงเรียนโดยทั่วไปแล้ว
ครับ
ยังมีโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอยู่อีกแปดโครงการ
ครับ ครับ
ซึ่งแปดโครงการเนี่ย นะครับก็จะเกี่ยวกับการพัฒนาสุขภาพอนามัยของเด็กเพื่อให้เด็กมีความพร้อมในการเรียนรู้
อืม ครับ
จะเป็นโครงการที่พัฒนาส่งเสริมอาชีพ
ครับ
ให้กับพี่น้องประชาชนหรือเด็กเยาวชนของเรา
ครับ
นะครับและในประการที่สามก็คือจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้เรียน สูงขึ้นตามศักยภาพ
ครับ
คือโครงการ นักเรียนในพระราชานุเคราะห์คือให้ทุนเรียน
อืม ให้ทุนเรียนด้วย
ครับเด็กเนี่ยถ้ามีศักยภาพในการเรียนสูงขึ้นต่อไปได้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปกติเป็นโรงเรียนประถมศึกษา
ครับ ครับ
มีแค่ประถมปีที่หก
ครับ
ถ้าเด็กมีความ รู้นะครับความสามารถเนี่ยตั้งใจเรียน มีศักยภาพก็ได้รับทุนสมเด็จพระเทพเรียนจนจบปริญญาตรีก็ได้ครับถ้านักเรียนมีความสามารถ
ครับ อืม ครับ
แล้วตอนนี้ก็มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์เนี่ยเกือบ สองพัน คนนะครับเพราะนั้นเราอาจจะพูดได้ว่า หกสิบ ปีของตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเดิมเราตั้งโรงเรียนมาเพื่อให้ ประชาชนในถิ่นทุรกันดารลูกบุตรหลานของเขาเนี่ยอ่านออกเขียนได้
ครับ
คิดเลขได้ประกอบอาชีพค้าขายเล็กน้อยได้เนี่ย
ครับ อืม
เปลี่ยนไปแล้วครับเปลี่ยนเป็นว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยสามารถพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เรียน
ครับ
และเติบโตได้ตามศักยภาพของเขา
ครับ
คือถ้าเรียนได้ก็มีทุนของสมเด็จพระเทพเรียน
อืม
ตอนนี้จบเป็นหมอก็มีครับจบไปเรียนจบปริญญาโท
ครับ
ไปเรียนต่างประเทศก็มีเช่นประเทศอินเดีย
ครับ
แล้วโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโดยมีโครงการ ของสมเด็จพระเทพเนี่ย ต่างประเทศให้ความสนใจครับ
ครับ
ประเทศลาวกัมพูชา แม้แต่ภูฏานเนี่ยก็มาดูงานโครงการสมเด็จพระเทพในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ อืม
เป็นแบบอย่างแล้วก็นำไป ทดลองปฏิบัติในประเทศเขา
ครับ
แล้วจะขยายผลออกไปอีกเพราะเขาเขายอมรับว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเด็กและเยาวชนในหมู่บ้านหรือถิ่นที่ทุรกันดาร
ครับ
มีการปลูกพืชผักสวนครัวประกอบอาหารกลางวันให้เด็กได้กินครบทุกมื้อครับ
ครับส่วนใหญ่แล้วเด็กที่มาเรียนนี่เป็นคนไทยไหมหรือว่าเป็นเด็กลักษณะแบบไหนครับ
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยครับแต่ว่าเป็นคนไทยแต่อาจจะมีเชื้อสายเชื้อสายเช่นเชื้อสายกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เชื้อสายมูเซอร์อันนั้นคือเชื้อเชื้อสายเผ่าพันธุ์เขาแต่ว่าเขาเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยครับแต่อาจจะมีส่วนน้อยที่มีลักษณะของเด็กตามตะเข็บชายแดนที่เคลื่อนไหวไปมานะครับอาจจะไม่ได้เป็นคนไทย
ครับ เขาเป็นคนไทย ครับ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือยังไม่ได้รับสัญชาติเนี่ย ก็มาเรียนอยู่ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพราะการศึกษาเนี่ยสร้างคน
ครับ
เพราะนั้นเราต้องให้โอกาสในการศึกษาเขา
ครับ
นะครับส่วนที่ส่วนสิทธิต่างๆในภายหลังนั้นก็เป็นเรื่องตามระเบียบกฎหมายของเมืองไทยเรา
ครับ
ครับ
ครับ ฟังดูแล้วก็น่าสนใจนะครับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าหรือว่าถัดๆไปเนี่ยผมคงจะต้องยกกองถ่ายนะครับไปถ่ายทำที่โรงเรียนแล้วก็จะเอามาเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนี่เป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่เราก็จะได้ยินแต่ตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจตระเวนชายแดนแต่ไม่เคยบุกไปถึงที่สักทีนะครับเดี๋ยวกองถ่ายทำของเราเนี่ยจะไปจะเก็บภาพเหล่านั้นนะครับแล้วก็มาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันนะครับครับนอกจากที่ว่าจะมีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนแล้วนี่ยังมีอย่างอื่นไหมครับ
จะมีโครงการเกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้หรือว่าภัยอื่นๆเนี่ยนะครับทุกพิกภัยภัยจากความยากจน
ครับ อืมครับ ครับ
วาตภัยเกิดพายุร้ายเนี่ยตำรวจตระเวนชายแดนก็จะมีหน่วย พัฒนาช่วยเหลือประชาชนคือเป็นชุดช่าง
ครับ อืม
นะครับ ก็สามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือได้
ครับ
มีสิ่งของพระราชทานให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเบื้องต้น
ครับ
แก่ผู้ที่ได้รับภัย ถ้าเป็นภัยที่มันเกิดในพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางเราก็จะระดมชุดช่างของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับทั่วประเทศมาช่วยกันลงไปทำเป็นพื้นที่
ครับ อืม ครับผม
ไม่ว่าเป็นในช่วงสึนามิเราก็ระดมตชดทั่วประเทศครับไปช่วยอยู่ที่
ไปช่วยกัน
ที่พังงานะครับตะกัวป่าอำเภอตะกัวป่าอะไรเงี้ยครับเป็นต้นไปสร้างบ้านพักชั่วคราวไปอะไร
ครับ อืม ตอนนี้ตำรวจตระเวนชายแดนนี่มาจากไหนครับ จากการสอบเป็นตำรวจแล้วย้ายมาหรือว่าสอบเข้าโดยตรงเลยครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโดยทั่วไปเนี่ยสอบเข้าโดยตรง
สอบเข้าโดยตรงเลยนะครับ
ครับ สอบเข้าโดยตรงว่าเราจะเปิดรับสมัครปีนี้ห้าร้อย
ครับ
นะครับปีนี้สองร้อยนะครับ ก็เปิดรับสมัครโดยตรงนะครับ
ปีนี้มีไหมครับ ปีนี้
ปีนี้เราได้ค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
คนฮะ
พันเจ็ดร้อยคน
ครับ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยได้จาก หลักสูตรนักเรียนในสิบโดยทั่วไปคือผู้ที่จบการศึกษามัธยมศึกษานะครับปีที่หกมาสอบ
ครับ ครับ
แล้วอีกห้าร้อยเราได้จากผู้ที่จบมัธยมศึกษาแล้ว
ครับ
แล้วก็เคยเป็นทหาร ประจำการมาแล้วแล้วปลดประจำการ
ทหารเกณฑ์
ก็ใช่ครับแล้วปลดประจำการมาแล้วเรียกเราเรียกว่าทหารกองหนุนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นการต่อยอดให้เขาเขารับชาติใช้ชาติมาแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็มีพื้นความรู้มัธยมศึกษาปีที่หกแล้ว
ครับ
มาเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
ตรงนี้ก็ดีนะครับ เพราะเขาผ่านการฝึกสอนมาแล้วด้วย
ครับ มีระเบียบวินัยเป็นพื้นฐานครับ
ครับผม ครับ ที่ไหนก็แล้วแต่ครับท่านผู้ชมก็ประเทศไทยเนี่ยรู้ๆกันอยู่ว่าอีกปีกว่าๆนะครับ มาก็จะย่างเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบว่าที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนี่เขามีอะไรที่ในการจะรองรับประชาคมอาเซียนบ้าง ครับท่านผู้บัญชาการมีอะไรที่รองรับกับประชาคมอาเซียนบ้างครับ
ครับ เรื่องการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับ
ครับ
ตำรวจตระเวนชายแดนถือว่าได้เตรียมการได้ดีทีเดียวนะครับ
ครับ
เราเตรียมการมาก่อนนี้สักปีกว่าแล้วนะครับ
อืม
คือเริ่มตั้งแต่เราพัฒนาบุคลากรของเราก่อน การเข้าสู่อาเซียนนี่ต้องพัฒนาจิตใจก่อนนะฮะว่าเราจะเป็นมิตรกับพี่น้องสิบประเทศเพื่อนบ้านของเราแล้ว
ครับ ครับ
นะครับความรู้สึกเป็นมิตรความรู้สึกที่อยากให้บริการความรู้สึกที่ มีความผูกพันก่อนนะครับ อนอกจากความรู้สึกอันนั้นเราต้องพัฒนาบุคลิกภาพตัวเราเอง
ครับ
การแต่งกายของเราเนี่ยต่อไปเราก็จะปรับปรุงเพราะเรารับผิดชอบแนวชายแดนใช่ไหมครับตำรวจตระเวนชายแดนเราก็อาจจะมีเครื่องหมายตำรวจตระเวนชายแดนและมีเครื่องหมายธงชาติไทยเพื่อให้พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาก็จะรู้ว่า เป็นตำรวจตระเวนชายแดนของประเทศไทยนะ
ครับ
นะครับพัฒนาบุคลิกภาพ ในเรื่องของการพูดภาษาเพื่อนบ้าน
ครับ
ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง
ครับ
ทำศูนย์ศึกษาภาษาอังกฤษ
นะ
ที่กองบัญชาการที่กองบังคับการฝึกของตำรวจตระเวนชายแดน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้ บริการพี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดน
ครับ
เดิมเนี่ยเรายังไม่เข้าสู่ประชาคมอาเซียน มิติของการรักษาความมั่นคงแนวชายแดนไม่ว่าเป็นหน่วยความมั่นคงเช่นตำรวจตระเวนชายแดนหรือหน่วยทหารเนี่ยก็จะมีความรู้สึกในการป้องกันประเทศเนี่ยสูง
ครับ
เพราะฉะนั้นท่าทีที่การท่าทีในการเฝ้าตรวจแนวชายแดนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเข้มแข็งเข้มหันหน่อย
ครับ
แต่ต่อไปเนี่ยเมื่อเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเราเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันเราก็จะต้องปรับบุคลิกมาเป็นลักษณะของหน่วยที่ให้บริการกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม ครับ
พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านที่ไปมาหาสู่กันเนี่ย
ครับ
มากขึ้น
อืม
ท่าทีที่มองเห็นว่าเป็นการแข็งก้าวคุกคามต่อกันเนี่ยก็ลดสภาพนั้นลงเป็นความเป็นมิตรสูงขึ้น
อ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความเข้มแข็ง
ถูกแล้วครับ
<laughs> ครับผม
เราจะเปิดให้พี่น้องประเทศเพื่อนบ้านของเราติดต่อกับเราได้ตลอดเวลา
อืม
แต่เราจะไม่ยอมให้แม้แต่นาทีเดียวให้อาชญากรข้ามชาติมา
ครับ
ปฏิบัติงานในพื้นที่ของเราครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับวันนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการนะครับท่านพลตำรวจโทสุรพงษ์เขมะสิงเกะนะครับท่านก็ได้พูดถึงการทำงานต่างๆนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วก็อยากเห็นรูปแบบการทำงานจริงๆนะครับและก็ฟังวันนี้นะครับก็ได้อะไรหลายๆอย่างนะครับการเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับรายการของเราเนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านพลตำรวจโทสุรพงษ์เขมะสิงกินะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่ได้มาร่วมพูดคุยกันนะครับให้ประชาชนได้รับทราบถึงการทำงานของเจ้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับและในวันนี้นะครับผมพร้อมด้วยท่านผู้บัญชาการนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจงท่านนะเดี๋ยวแป๊บ ผมไม่พอ